ข่าวดีสำหรับท่านผู้ศรัทธาในมหาบารมีแห่งความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญายักษ์วัดแจ้ง เทพเจ้าแห่งพลังอำนาจ โชคลาภและความสมหวัง คณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามจะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เส้นทางถนนโบราณโดยรอบทั้งหมดพระอาราม ซึ่งได้เกิดการชำรุดทรุดโทรมลงไปตามกาลเวลา พร้อมทั้งจะทำการปรับปรุงซ่อมแซมระบบสาธารณูปโภคภายในวัด เช่น ระบบไฟฟ้าและระบบน้ำประปา โดยรอบบริเวณโบราณสถานสำคัญของวัดอรุณราชวราราม ให้ลงไว้ในระบบใต้ดิน เพื่อให้เกิดความสวยงาม สะดวก ปลอดภัย ในการเดินทางสัญจรของท่านพุทธศาสนิกชนไปในคราวเดียวกัน ซึ่งการจะทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เส้นทางถนนโบราณและปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคภายในวัดหมดทั้งพระอารามดังกล่าวจำเป็นต้องใช้ปัจจัยในการบูรณะปฏิสังขรณ์ในงานครั้งนี้เป็นเงินจำนวนมากกว่า 15 ล้านบาท เพราะการซ่อมแซมปรับปรุงทั้งระบบในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ของโบราณสถานสำคัญเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจำเป็นจะต้องใช้ทีมงานช่างที่มีความรู้ความสามารถเฉพาะทาง โดยทางคณะสงฆ์วัดอรุณราชวรารามได้จัดสร้างวัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้งรุ่นมหาโภคทรัพย์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ 250 ปีในนามวัดอรุณราชวราราม คือ 1. รูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งต้นตระกูลขนาดความสูง 29 นิ้วฟุตสร้างตามจำนวนการสั่งจองซึ่งจะทำพิธีบวงสรวงเททองหล่อณบริเวณลานหน้ายักษ์วัดอรุณราชวรารามพร้อมกับรูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งจำลองขนาดความสูง 2 เมตร 40 เซนติเมตรเพื่อให้พี่น้องประชาชนผู้ศรัทธาได้กราบไหว้บูชาโดยด้านหลังของพญายักษ์วัดแจ้งต้นตระกูลทุกองค์จะสลักชื่อนามสกุลของผู้ร่วมทำบุญไว้เป็นที่ระลึกประจำตระกูลของแต่ละท่านพร้อมมอบเหรียญยักษ์วัดแจ้งขนาด 3.5 เซนติเมตรโค้ดพิเศษจำนวน 200 เหรียญมอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 100,000 บาท 2. รูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งขนาดความสูง 19 นิ้วฟุตสร้างจำนวน 499 องค์มอบให้เป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ใจบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 20,000 บาท 3. รูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งขนาดความสูง 9 นิ้วฟุตสร้างจำนวน 699 องค์มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 10,000 บาท 4. รูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งขนาด 1.5 นิ้ว 4.1 เนื้อทองคำสร้างจำนวน 59 องค์มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 55,000 บาท 4.2 เนื้อเงินสร้างจำนวน 1,999 องค์มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 1,900 บาท 4.3 เนื้อทองสำริดเดชสร้างจำนวน 9,999 องค์มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 400 บาท 4.4 เนื้อทองแดงสร้างจำนวน 19,999 องค์ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 300 บาท 5. เหรียญยักษ์วัดแจ้งขนาด 3.5 เซนติเมตร 5.1 ชุดทองคำสร้างจำนวน 59 ชุด ประกอบไปด้วย 1. เหรียญเนื้อทองคำ 2. เหรียญเนื้อเงินฝาครอบนาค 3. เนื้อเงิน 4. เหรียญเนื้อทองแดงขนาด 3.5 เซนติเมตร โค้ดพิเศษจำนวน 100 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 70,000 บาท 5.2 เนื้อเงิน สร้างจำนวน 999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 2,000 บาท 5.3 เนื้อทองแดงหน้าเงินลงยา สร้าง 5 สี 1. สีธงชาติ 2. สีแดง 3. สีน้ำเงิน 4 สีเขียว และ 5 สีเหลือง จำนวนสีละ 999 เหรียญ รวม 4,995 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 400 บาท 5.4 เนื้อทองสำริดเดช สร้างจำนวน 9,999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 300 บาท 5.5 เนื้อทองแดง สร้างจำนวน 19,999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 200 บาท 6. เหรียญยักษ์วัดแจ้งขนาด 2.5 เซนติเมตร 6.1 ชุดทองคำ สร้างจำนวน 59 ชุด ประกอบไปด้วย 1. เหรียญเนื้อทองคำ 2. เหรียญเนื้อเงินฝาครอบนาค 3. เนื้อเงิน 4. เหรียญเนื้อทองแดง ขนาด 2.5 เซนติเมตร โค้ดพิเศษจำนวน 100 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 55,000 บาท 6.2 เนื้อเงิน สร้างจำนวน 999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 1,500 บาท 6.3 เนื้อทองแดงหน้าเงินลงยา ขนาด 2.5 เซนติเมตร สร้าง 5 สี 1. สีธงชาติ 2. สีแดง 3. สีน้ำเงิน 4 สีเขียว และ 5 สีเหลือง จำนวนสีละ 999 เหรียญ รวม 4,995 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 350 บาท 6.4 เนื้อทองสำริดเดช สร้างจำนวน 9,999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 250 บาท 6.5 เนื้อทองแดง สร้างจำนวน 19,999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 150 บาท 7. เหรียญพญายักษ์วัดแจ้ง เนื้อผงพุทธคุณ 108 สร้างจำนวน 19,999 เหรียญ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 100 บาท 8. ภาพถ่ายพร้อมการ์ดพระพิมลธรรม นาค อดีตเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม ขนาดความกว้าง 12 นิ้ว คูณความสูง 15 นิ้วฟุต สร้างจำนวน 999 ภาพ มอบเป็นที่ระลึกแก่ท่านผู้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพจำนวน 500 บาท หมายเหตุในการสร้างรูปหล่อพญายักษ์วัดแจ้งและเหรียญพญายักษ์วัดแจ้งทุกเนื้อทุกขนาด ยกเว้นเนื้อผงพุทธคุณ 108 จะทำการตอกโค้ดและหมายเลขกำกับทุกองค์ และในการร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลพญายักษ์วัดแจ้ง รุ่นมหาโภคทรัพย์ ทุกเนื้อทุกขนาด ตั้งแต่ 5,000 บาทขึ้นไป จะได้รับภาพถ่ายพร้อมการ์ดพระพิมลธรรม นาค เพิ่มอีกจำนวน1ภาพ มูลค่า 500 บาทฟรี โดยท่านพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธาสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดในการร่วมมหาบุญใหญ่ในครั้งนี้ ได้ที่พระครูประหลัดดิลกวัดชุมพรนิติสาโร เบอร์ 0894787391 พระครูวินัยทรจีระเดชจิระเตโช เบอร์ 0941565515 พระมหาสิโรธพุทธรักกกิโต เบอร์ 0814204546 ID Line สิโล2526 พระมหาสุวิทย์ประวิชกิติ เบอร์ 0981516813 สำนักงานกลาง เบอร์ 0982822678 ID Line 0922822678 หรือโอนเงินที่ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพแผ่นทอง และร่วมสั่งจองวัตถุมงคล ได้ที่ธนาคารทหารไทยธนชาตจำกัดมหาชน บัญชีออมทรัพย์ ชื่อบัญชีกองทุนภูมิทัศน์ วัดอรุณราชวราราม เพื่อการบูรณะพื้นถนนในพระอาราม เลขที่บัญชี 115-2-50515-0